ตอนนี้ บรรยากาศจาก เขตรอยต่อ จังหวัดเซินลากับจังหวัดเดียนเบียนฟูนะครับ เส้นทางคดเคี้ยวไปตามไหล่เขา มาถึงจุดนี้ สถานที่นี้ในภาษา อังกฤษว่า ฟาดินพาส ในภาษาเวียดนามยังไม่รู้ความหมายนะครับมาดูวิว ทางนี้ก่อน เส้นทางด้านหลังก็คือ เส้นทางที่เข้าตัวจังหวัดเดียนเบียนฟู จากอำเภอหมกโจมาประมาณ180 กิโลเมตรนะครับ ดูเทือกเขา สมรภูมิรบสมัย สงครามฝรั่งเศส นะหุบเขา สวยงามนะครับอันนี้เส้นทาง ถ้ามารถโดยสารจะไม่ได้เห็น อันนี้เช่าแท็กซี่มา
กี่แสนบอกเขาหน่อย
แท็กซี่ 800,000 ดองก็สามารถที่จะ สั่งให้แท็กซี่จอดเพื่อขึ้นมาถ่ายรูปได้ ชมไปนะครับ อีกแห่งหนึ่ง